อาสวัสดีครับทางโซเชียลวันนี้ผมยนต์และบูตึงมาทำภารกิจบรรทุกไข่ดูนะครับเนี่ยเรากำลังเดินทางไปเอาไข่แล้วเราจะดูได้ว่ารถใช้บูจะเป็นคนใช้บานะขับเคลื่อน คือเป็นรถมิตซูไททันโหลดเตี้ยแต่งแล้วแต่งแล้วผมจะเป็นบิ๊กเอ็มการบรรทุกไข่มาสูงสุดคือครึ่งแผงวันนี้ผมจะให้บูตึงมาทำภารกิจบรรทุกไข่ว่าจะแตกน้อยผมไอ้จะแตกน้อยกว่าหรือจะแตกมากกว่า ยังไงก็ มาช่วยเชียร์ช่วยแชร์กับช่องอ้วนผอมพากินพาเที่ยวภารกิจ บรรทุกไข่โดยที่ไม่แตกหรือ ในนามว่าแข่งกันอะว่าดูเด็กไข่ใครจะแตกน้อยที่สุด
อ้าวไม่แตกวันนี้ไม่แตก เชื่อผมเนี่ย ไม่เคยขับรถไข่แตก
อ่ะสวัสดีครับอันนี้ผมก็มาแวะแก่เนาะเขาบอกว่าสมุนไพรมีรักษาตาดีอันนี้ก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตรงนี้คือจะมีหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟ
อ่า
ทำให้ตา สว่างสมุนไพรสำหรับคนแก่เขาฝากช่างยนต์และบูตึงก็เลยแวะมาให้ดูให้เขา
รักษาดวงตาเนาะ
เออเอาพูดดังๆพี่
อ่า ตอนต้อกระจกต้อหิน
ครับ
อ่านะ ตาฝ้าตาฟางตามืดตามัว
ครับ
เนาะแล้ว ก็เบาหวานขึ้นตา
กล่องเท่าไหร่ครับ
เออสองร้อยห้าสิบ
อยู่อยู่ที่ไหนครับอันนี้อยู่ที่ไหน
อ่ามาซื้อได้เลยที่นี่เนาะ
เออ
ครับผม
อ่า
อ่าสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่
อ่าอำเภอ
อ่าอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรสำนักคุณเนน
สำนักคุณเนนนะครับวัดหลวงปู่เขียนเนาะ
อ่าอ่า
ครับ
อ่าอ่า
เรียกง่ายๆกันชาวบ้านก็จะ
อ่าลูก
อ่านี่รูปของพี่เขาเลย
อ่า
ต้นฉบับนะครับ
ต้นฉบับเลยต้นฉบับตัวจริง
ต้นฉบับ
original
เสียงจริงครับต้นฉบับของเจ้าของสมุนไพร
อ่าของของเจ้าของเลย อ่านี่ปวดแข้งปวดขาปวดเข่า
เออ
ครับ
นี่
กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ
เออ
ครับผม
อ่า
รถอะไรมั่งหมายถึงว่า
อ่าปวดหลังปวดเอว
ปวดหลังปวดเอว
บรรเทาอาการ
อ่าดื่มแล้วกระชุ่มกระชวย
อ่า
อ่าทำงานไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
ครับ
อ่าสมุนไพรกระชายดำผสมตังกุยบุษราคำ นะอันนี้
กินได้ไว้ไหนบ้างครับเนี่ย
มี มีเห็ดหลินจือ
เออ
มีเถาวัลย์เปรียง
อืม
ครับ
สูตรเข้มข้น
อ่า
ครับผม
ไว้ไหนครับที่ว่ากินได้
อ่าตั้งแต่นี้เลยอายุมากก็ดื่มได้
อ่า อ่า
ครับ
ตั้งแต่
อายุ
อายุตั้งแต่
คนทำงาน
อ่าคนทำงานแหละ
เออ
ขึ้นไป รับประทานแล้วแข็งแรง
ครับ
อ่าคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพบุรุษ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ไม่
ไม่ตื่นเต้นหรอก
ผิดผิด
คุณคุณสุภาพบุรุษเนี่ย
เออ
ครับ
ไอ้นายน้อยไม่ค่อย ไม่ค่อยไหว
ครับครับ
อ่า
เมื่อก่อนบอกว่าไอ้นายเอ้ยนายน้อยเกิดพร้อมกันทำไมตายก่อนพ่อ
เออ
เดี๋ยวนี้จะต้องหมดไป
อ่าโอเค
อ่า แล้วก็จะบอกว่าเนี่ยไอ้นายน้อยเอ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมขยันกว่าพ่ออีก
<laughs> ขยันกว่าเก่าว่างั้น
<laughs> ขยันกว่าเก่า
เก่า
อ่าสำหรับคุณสุภาพสตรีเนี่ย ดื่มแล้วเนี่ยผิวพรรณจะดี
โอเค
อ่าเปล่งปลั่งอ่าท่านที่เป็นอ่าสำหรับนะเป็นตุ่มเป็นตอเป็นอะไรนี่ก็จะค่อยหลุดไป ผิวพรรณเกลี้ยงเกลา อ่าสำหรับอ่าสมุนไพรของเราสมุนไพรไทยๆมีอย.ถูกต้อง
ครับ
อ่ามียอถูกต้อง
ไม่มี อ่าไม่มีสารสเตียรอยด์
อ่าไม่มีสารสเตียรอยด์
ครับดูได้เลยนะครับ
อ่า
หมายเลขอย.ต้องเลย
ปลอดภัย
ครับ
อ่า
ปลอดภัยหมายเลขอย.
ปลอดภัยเป็นสมุนไพร
เนี่ย
แท้ๆต้องเออ
อ่าเสียภาษีถูกต้องอ่าไม่ต้องห่วงของแท้แน่นอน
ครับ
ไม่มีถ้ามีรูป นี่แล้วไม่มีของเทียมเลียนแบบได้
นี่นะครับ
อ่า
เนี่ย
สองตัวนี้
เออครับ
ครับทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้หน่อยครับ
อ่า ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
อ่าพี่น้องโทรมาได้เลยศูนย์แปดหนึ่ง สามสองสี่ หกเจ็ดเก้าเก้า
ครับ
ศูนย์แปดห้า หกศูนย์หนึ่ง ห้าเก้าเจ็ดเก้า
ครับ
อ่า
สองเบอร์นี้นะครับสามารถติดต่อกันมาได้เนาะ
สองเบอร์นี้ติดต่อได้เลย
เดี๋ยวปิดคลิปครับเยอะเข้ามา
อ่าอ่า
อ่าโอเคครับยังไงก็ฝาก
อ่า
ครับผม
เพื่อนๆที่ดูช่องรายการช่วยกด แชร์กดถูกใจกดกระดิ่ง
ครับ ครับ
เพื่อเป็นสื่อ ให้คนที่เขาไม่มีทางออกเรื่องการรักษามารักษาสมุนไพรนี่ยังไง
อ่า สมุนไพรแท้ๆของไทยเลยครับ
ใช่ครับยังไงก็ เป็นสมุนไพรของคนไทยที่รักษากันมาตั้งแต่โบราณเนาะยังไงก็มาทดลองใช้ได้ครับ
อ่า ครับ
ฝากไว้อีกสองผลิตภัณฑ์
สองผลิตภัณฑ์
ครับผม
อ่า
ทดสอบได้ครับตามเบอร์โทรที่บอกไว้
ครับขวดละสองร้อยห้าสิบ
ครับ
นะ
สองร้อยห้าสิบอ่า
ไม่แพง ไม่แพงไม่แพง ราคาหลักร้อยไม่แพง
ครับ
อ่าซื้อได้
ครับ
ครับผม
นะเพื่อสุขภาพ
ครับ
อ่า พี่น้องซื้อกันได้เลย
อ่ะ ครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อเนาะอันนี้เรามาแวะ
ครับ เดี๋ยวจะไปเอาไข่ก่อน
อ่าช่วย คนแก่ที่
อ่า
หาสมุนไพรไม่ได้อ่าโอเคครับ
ครับ ครับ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 
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงร้านไข่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาดูกันว่า ผมกับช่างยนต์ ใครจะขับรถทำไข่แตกได้น้อยกว่ากันเองรถมารถผมมานะ เดี๋ยวดูกันว่า
เออเปิด
ผมจะแตกสักกี่ใบแล้วเราไปดูที่ร้าน เดี๋ยวนี้เราเข้าไปดูร้านไข่กันว่าไข่ราคาเท่าไหร่วันนี้ เดี๋ยวไปดูไข่กัน
นี่นะครับไข่เรามาเอากันสดๆดูวันนี้ท่านบูตึงอย่างที่รับปากไว้ ดูแล้วไข่จะแตกไหม ถ้าแตกก็
ไม่แตก
แสดงว่าขับรถไม่ได้เรื่องวันนี้เปลี่ยนรถมาเป็นมิตซูไททัน
ไม่แตกวันนี้ไม่แตก
แพ็ค โหลดเตี้ยอีกต่างหากมาดูจะซับแรงกระแทกได้ขนาดไหนเส้น นครสวรรค์ ชนแดน เดี๋ยวมาดูกันครับนี่คือแหล่ง ที่ เขาให้เรามาลองทดสอบเอาไข่ วิ่งตาม
ขนาดไข่เป็ดยังไม่แตกเลยโอ้ยน้ำเยิ้มแล้วเนี่ย ไม่มีแตกไม่มีแตก รับรองได้วันนี้แตกวันนี้เดี๋ยว เอาแป้งทาหน้าเลยถ้าไม่แตกเราทาหน้าตะกล้วย วันนี้รู้ไอโดนวันนี้
แตกต้องทาหน้านะครับอย่างที่ท่านบุญตึงบอกไว้ไข่แล้วเราจะมาลุ้นกันว่า จะแตกเท่าไหร่จะสี่หรือห้าหรือครึ่งแผงมาลองทดสอบกัน
ครับมา พี่เขาบอกไม่มีแตกแล้วดูว่าผมกลับไปมันจะยังไง
เดี๋ยวไปเช็ค
จะได้ทาแป้งทาหน้าหรือเปล่า ก่อนกลับเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวกันอาหารปลา เราซื้อมาแล้ว หยอดไปแล้วสอง สองถุงถุงละสิบบาท เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาข้างล่างกัน ไปพี่
ที่เราพามาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของ
อีกจุดจุดหนึ่งอ่ะ
ของจุดหนึ่งของในนครสวรรค์
เออนครสวรรค์คนในพื้นที่เขาก็รู้ดี
เขาจะพาพวกสุนัขมาวิ่งแล้วก็พามาให้อาหารปลาอาหารนก
ว่าแล้ว
คลอง ยวนชวนรักนครสวรรค์เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแห่งหนึ่ง นะครับยามค่ำคืนก็ปลาพวกนี้ก็จะมีแสงไฟ ทำให้บรรยากาศที่เหมาะสำหรับการคุยกันพักผ่อนหย่อนใจ อันนี้ก็ พาท่านมุตึงมาพักผ่อนก่อนเดินทางที่เราเอามาเอาไข่มาเพราะตึงเครียดเพราะกลัวโดนแป้งไข่แตกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เลยพามาพักผ่อนก่อนอ่ะเดี๋ยวยังไงครับไปหาท่านมุตึง พาแวะให้อาหารปลา ก็เริ่มอากาศเย็นแล้วก็เขาจะพาลูกพาครอบครัวมาเนาะเดี๋ยวครับที่เห็นเดี๋ยวไปดูเขาให้อาหารปลาเนี่ยครับคนที่เขามาพักผ่อนหย่อนใจมาดูกันครับเนี่ยปลาคาร์ฟสวยงาม
โอ้
สวยไหมบุ๊
อืม
สวยไหม ปลาคาร์ฟ
นั่งให้อาหารปลาหน่อยดิ
อ่ะให้อาหารปลากันหน่อยดิ
อาหารหอยก็มีเอาหอยลงดิ
เป็นยังไง สวยมากเลยครับให้ดูปลานะ ระยะใกล้ๆครับลองดูนะปลาสวย
เดี๋ยวจะลงน้ำไปเล่นน้ำนะ
อ่าจะล่วงไปเลย นี่นะครับมีหลากหลายพันธุ์ปลาคือปลาคาร์ฟหลายพันธุ์ปลามีปลานิล
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ลึกตัวใหญ่อยู่ลึก
โอ้โหดูตัวนี้ครับนี่โอ้เชื่องนะครับ หมายังไม่เชื่องเท่าปลาคาร์ฟ <laughs> นี่ตัวนี้สวยมากเลย สวยครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งพักผ่อน
นกพิราบมารอกินแล้ว
ใช่นี่ครับท่านผู้ตึงให้อาหารปลา
เฮ้ยเฮ้ยปลาดุกมาจากไหนอะ
นี่นะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โห นี่นะครับโอ้ถ้าฮาร์โมนิกน้อยมานี่ชอบใจใหญ่เลยเนี่ยโอ้โหปลา
อุ้ย
เทอมไม่ได้มาเนาะวันนี้เทอมไม่ได้มาถ้าเทอมมาเทอมจะเห็นปลา <laughs> สวยงามครับสวยงามโอ้โหดูตัวนี้นี่ใหญ่มากครับ เนี่ยดูโอ้โหจับได้เลยครับสัมผัสได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
ครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลา ช่วงเย็นๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไข่มันจะแตกสักกี่ลูกเดี๋ยววันหน้ารอบหน้ามาเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใหม่ ของนครสวรรค์นะมีที่ไหนอีก คอยติดตามตอนต่อไปว่าจะไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็แวะมาเที่ยวเล่นคลายเครียดไปครับผมมาเอาไข่ แล้วรอบหน้าเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปที่ไหนตอนนี้ผมมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะโดนหรือไม่โดนตอนนี้มีพนักงานกำลังคัดไข่อยู่ ไข่เพิ่งมาถึงบ้านสดๆร้อนๆอืมกำลังจะเช็คดู ว่า ว่ามันจะแตกหรือไม่แตกเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแตกสักกี่ใบ เดี๋ยวดูกันแต่นะแม่งแป้งมานั่งตั้งรอข้างนอกอะ เป็นลางไงก็ไม่รู้ มันจะโดน อ่ะ สรุป เจอไปสองลูก
นี่ครับดูชัดๆนี่กับแนวแท้ของรถนะครับ
โดนไปสองอ่ะโดนไปสอง
เนี่ยครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่านิ่มนะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ไข่เหี่ยวแม่มันจะตามแตก
ไม่รู้แหละไม่รู้ว่าเปลือกบางไม่บางผมไม่รู้แต่ว่ามันเกิดจากการกระแทกเนี่ยครับแผลแบบนี้เป็นการกระแทกนะ
ไข่ไม่สมบูรณ์เนี่ย
เนี่ยโอเค ถ้างั้น บูตึง บูตึงก็ยอมรับว่าสัญญากันไว้จากที่ต้นเรื่องว่าเป็นยังไง
อ๋อมา
ต้องโดนแป้งนะครับ
อ่า
ไข่หุบ เอาแล้วครับ อันต้องมีการลงโทษ เดี๋ยวครับ เป็นไงครับ อ่ะแลบลิ้นแบบท่านผู้ชมปิดท้าย เอาลาไว้ก่อนครับไงบูตึงช่างยนต์คลิปหน้าว่ากันใหม่
รอบหน้าแล้วช่างยนต์โดนแน่คอยดู
ครับครับ
องละหังโอชาโอหังโอยที่มาพบแม่คุณที่เมริคิงลังสิตแม่ชนะสนิทแม่สวยเข้าใส่เข้าใส่เข้าใส่แม่ชักสวยก็จริงน้อแม่ชักหล่อก็จริงน้อที่มองมองมองแล้วนึกชอบใจชอบใจชอบใจ